สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ อันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาพยากรณ์อาจารย์ฝากไว้นิดนึงนะคะ อาจารย์จะเปิดช่องใหม่ในช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรมรบกวน ทุกทุกท่านนะคะ กดติดตามให้นิดนึงนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นิดนึงนะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆก็คือได้ดูคลิปการพยากรณ์ช่องนั้นนะคะ แต่ว่าช่องนี้ก็ยังไม่ได้ปิดนะคะ ช่องนี้ก็ยังจะเปิดอยู่ แต่ว่าจะให้เป็นเรื่องเก็บความรู้อะไรนะคะ ให้ไปกดติดตามไว้เลย เผื่อ คลิปมาใหม่ก็ชมที่ ช่องนั้นนะคะ อันนี้เราเลือกไพ่เสร็จแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราดูดวงดาวนิดนึงนะคะ ในส่วนของดวงดาวเนี่ยก็คือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดาวศุกร์นะคะ เอ่อ ย้ายไปเรือนมรณะเมื่อวันที่สามสิงหาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จะมีดาวอังคารทับกับดาวมฤตยูเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ซึ่งดาวอังคารเนี่ยเป็น เอ่อ เป็นดาวเจ้าเรือนด้วยนะคะ แต่มันก็ยังจะไปได้อยู่นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเอ่อจะย่ำแย่อะไรนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องเอ่อ การเงินนะ ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ นี้ดูจากดวงดาวของชาวพิจิกนะคะ ส่วนดาวอาทิตย์เนี่ย เอ่อจะจรอยู่ในเรือนสุภะ หลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปก็จะไปที่เรือนกัมมานะคะ แต่ว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ นี่ก็ถือว่ามีความเข้มแข็งโอเคขึ้นนะคะ แล้วก็มีดาวพฤหัสเป็นเกษตรจรร่วมกับดาวเสาร์ในภพการเงิน เพราะฉะนั้นเอ่อบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เงิน นะ จากลูกหนี้หรืออะไรแบบนี้ มีอินคัมเข้ามานะ หรือบางคนเป็นหนี้ เป็นหนี้ก็ต้อง เอ่อได้เงินมาก็ต้องรีบไปใช้หนี้เลยนะคะ ดวงดาวออกมาแบบนั้น อ่าในส่วนของไพ่ เศียรร้อยแปดนะคะ เรามาดูก่อนว่าชาวลัคนาราศีพิจิก ได้อะไรนะคะอ่าที่ตัวคุณนี้สิบแปดจะได้เป็นเศียรหนุมานนะคะ แล้วก็อันนี้เบอร์สามสิบเก้าอาจจะเป็นพระฤาษีอารัดดาบทนะคะอันนี้ก็คือถ้าใครติดตามคลิปเนี่ย ก็จะรู้แล้วว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ของพุทธองค์เนาะนะ แต่ว่ายังไม่นิพพานนะคะนะ เพราะว่า มันมีเหตุผลหลายร้อยประการเอาไว้แล้วในฐานที่เข้าใจนะวันหลังจะเล่าให้ฟังนะคะอ่าแล้วก็อันนี้เป็น เป็นพญานาคเศียรเดียวนะคะนะเป็นตระกูลวิรูปักษ์แล้วก็ไพ่สรุปที่คุณได้ก็คือเป็น เอ่อ ปู่มุจลินกับปู่ทศกัณฐ์นะเป็นเศียรปู่ทศกัณฐ์ ทีนี้ เอ่อชาวพิจิกเอ่ออาจารย์อยากจะ ขอ สรุปให้ก่อนแล้วกันนะคะ ขออ่านไพ่สรุปก่อนนะ ว่า ในเดือนของ สิงหาคมเนี้ยนะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะจะมี เขาเรียกว่าจะมีการเงินที่ดีขึ้นนะเพราะว่าคุณได้เศียรทศกัณฐ์อันนี้พูดถึงชีวิตความเป็นอยู่การเงินการงานอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณได้เศียรทศกัณฐ์เพราะฉะนั้นคุณเขาเรียกว่าเรื่องการเงินดีขึ้นมีความมั่งคั่งอะไรงานของคุณที่ทำค้างๆมาตั้งแต่แบบเดือนก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยโปรเจกต์หรืออะไรการเงินก็จะมาทะลุเข้าประมาณหลังกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ นะแล้วก็ มีการไหลเวียนของเงินดีแต่ว่าก็คือต้องระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยต่างๆนะคะเพราะว่ามันก็จะมีรายจ่ายเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะคะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยแต่หาก็หามาได้แต่เงินก็จะออกเยอะเหมือนกันนะคะแล้วทีนี้อาจจะมีบางคนที่ได้รับมรดกตกทอดจากผู้ใหญ่หรืออะไรบางอย่างก็คือต้องเก็บมรดกชิ้นนั้นไว้ให้อยู่กับตัวเองให้นานที่สุดนะอย่างเช่นคนมีที่ดิน นะมีที่ดินมีอะไรนะคะอย่าเพิ่งขายนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจขายเก็บไว้ก่อนเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจสังคมตอนนี้ถามว่าจะขายขายยากแต่ถ้าเรามีที่ดินเราก็ทำกินอยู่อย่างพอเพียงนะคะอ่า ก็จะสามารถทำให้เรารอดพ้นภัยรอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้นะคะไพ่สรุปอย่างนั้นแต่เขาบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีสมบัติเก่าแต่ต้องเก็บให้อยู่นะ มีรายจ่ายมากนะคะส่วนในเรื่องความรักเดี๋ยวอาจารย์จะขอพูดในส่วนของไพ่ป๊อกก็แล้วกันนะ อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีบอกนะคะ ทีนี้ มาดูโดยภาพรวมๆคืออยากจะเน้นให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะทำบุญทำทานให้มากนะคะแล้วหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิเลยเพราะว่าเอ่อชาวราศีพิจิกในเดือนสิงหาคมจะมีวิกฤตบางอย่างนะเอ่ออย่างเช่นเรื่องงานนะจะมีไพ่เกิดขึ้นมาของตัวเองนะคือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเด็ก ให้คุณระวังเลยว่ามันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นคือคนที่อยู่ใต้อานัตเราอะนั่นแหละอาจจะเป็นคนที่สร้างปัญหาจนทำให้เราต้องเสียเงินเสียทองต้องใช้หนี้ใช้สินแทน เด็กคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จะเสียเด็กคนนั้นไปในเรื่องงานก็เหมือนขาดขาดมือขาดแขนนะทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะต้องเป็นการใช้หนี้ร่วมกันหรืออะไรบางอย่างนะคะที่เกิดขึ้นนะที่เห็นเพราะฉะนั้นใครที่มีลูกน้องที่เป็นเด็กหรือว่า ในคงความเป็นเด็กของเขาก็แล้วกันนะเด็กกว่าเราเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือให้สอนให้ดีๆนะคะสอนให้รู้รู้จัก อะไรอ่ะ ให้ให้รู้จักทางหนีที่ไล่หรือให้ทำงานให้รอบคอบให้ละเอียดอะไรประมาณนี้นะคะอย่าทำงานหยาบๆเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องที่จะเสียเงินจะมาถึงคุณนะคะ นะแล้วก็ ในส่วนของบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปงานบุญงานบุญงานกุศลอะไรก็ตามแต่นะคะก็คือให้ไปให้หมดเลยเพราะว่ามันมีเกณฑ์นะคะในเดือนสิงหาคมหรือว่า เกณฑ์ที่คุณอาจจะแบบ เอ่ออาจจะเกิดแบบว่าอารมณ์อยากบวชอย่างเงี้ยอารมณ์อยากสันโดษปลีกวิเวกอะไรเงี้ยมันจะมีโผล่ขึ้นมาแวบแวบนึงว่าแบบเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยจัดละฉันจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอารมณ์ช่วงนี้นะคะก็ ขอให้ชาวเอ่อราศีพิจิกเนี่ย เอ่อให้ดับอารมณ์ถ้าถ้ามันไปไม่ได้มันติดโควิดมันก็ยังอันตรายอยู่นะคะก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่กับบ้านนะคะถ้าไปทางบุญได้ก็ไปก็ให้ป้องกันตัวนะคะอ่าแล้วก็ทีนี้วิชาความรู้ต่างๆที่หามาได้อย่าใช้ทางลัด เพราะว่าเสียนเสียนอันนี้เกิดขึ้นนะคะคือเอ่อ อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะตัวคุณหรืออดีตที่ผ่านมาเนี้ยมันอาจจะทำให้แบบบางอย่างชาวพิจิกชอบใช้ทางลัดนะก็คือสมมติมีสิบขั้นตอนอาจจะลัดเหลือสักแปดเหลือสักเจ็ดอะไรแบบนี้นะแล้วมันก็จะมามาเขาเรียกว่าผลผลของมันจะมาเกิดทีหลังเนี่ยในส่วนของเรื่องงานเนี่ยอาจจะมาเกิดที่หลังเด็กอาจจะทำให้เกิดอย่างเงี้ยคือเราลัดขั้นตอนมากเกินไปนะมันก็จะเกิดผลเสียตามมาอะไรประมาณนี้นะคะคือให้ดูดีๆนะแบบมันมีกี่ขั้นก็ก้าวเท่านั้นละค่ะมันจะได้ไม่หลุดล่วงลงมานะอันนี้อันนี้เตือนชาวพิจิกไว้ก่อนไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินก็คือให้มันเป็นไปตามขั้นตอนนะคะอย่าลัดขั้นตอนมาก แล้วก็ในส่วนของเอ่อชาวพิจิกบางคนที่แบบ เอ่อ มีลูกมีหลานนะยังเด็กนะคะคือให้หมั่นดูแลดีๆนะคะเรื่องการเดินทางทางน้ำเพราะว่ามีเสียงหนุมานเกิดขึ้นนะก็อาจจะแปลได้ว่าคุณต้องให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับลูกหลานนะถึงภัยภัยทางน้ำหรือภัยในเรื่องการดำเนินชีวิตนะคะเพราะว่าอาจจะมีเหตุเกิดขึ้นกับเด็กนะให้ให้ระวังนะคะเพราะว่า ภัยทางน้ำเริ่มมานะปีนี้เพราะว่าอาจารย์บอกลูกศิษย์ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะเพราะว่าภัยทางน้ำจะมาหลังจากโรคระบาดอะไรนี้ก็บอกไปเยอะมากๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่าให้ให้ระวังตัว นะเอ่อแล้วก็เอ่อ ทางน้ำมันก็เป็นไปได้หมดนะจะกินน้ำจะอะไรจะล้างหน้าจะสำลักน้ำจะอาบน้ำหรือว่าจะไปเล่นน้ำทะเลน้ำคลองอะไรพวกนี้ก็คือคือคือพูดถึงผลเสียแล้วก็สอนเขานะคะ สอนเขาให้หมดนะอาจจะได้ระแวดระวังภัยแล้วก็ผู้ใหญ่อย่าให้เด็กคลาดสายตานะคะแล้วก็ จะไปน้ำตกไปทะเลช่วงนี้ขอให้งดก่อนนะคะชาวพิจิกนะคะแล้วก็ให้หมั่นทำบุญสุนทานเข้าไว้ นะสวดมนต์ไหว้พระวิธีแก้เคล็ดก็คือนะบอกทุกคลิปเลยเหมือนเดิม standard สวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรนะคะแล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรซะนะแล้วก็ถ้ามีพิธีงานบุญงานอะไรให้ช่วยได้แต่งานศพชาวพิจิกห้ามไปนะคะ ที่เหลือจะทำบุญกฐินผ้าป่าอะไรตาม วาระคือทำให้หมดเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ สิ่งที่แก้เคล็ดอย่างหนึ่งก็คือให้ถวายแสงสว่างหลอดไฟนีออนอะไรก็ได้ทำทำไปเลยนะคะนะคือช่วงนี้ให้ทำแบบนั้นแล้วก็เครื่องประดับนะเครื่องประดับให้ใส่เอ่อเป็นสีวาว สีใสอาจจะเป็นเพชร หรือจะเป็นเพชรแท้เพชรรัสเซียอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีวาวสีใสเป็นของแข็งนะในในช่วงระยะเวลานี้นะแล้วสิงหาถึงเอ่อสิงหาเอ่อ สิงหากันยา ถึงตุลานะคะให้ใส่ถึงประมาณเดือนตุลานะของแข็งสีขาวใสหรือจะหาลูกแก้วมาไว้หน้าบ้านหรือหาลูกแก้วไปตั้งไว้ข้างๆโต๊ะหัวเตียงอะไรก็ได้นะให้พยายามมีของแบบนี้ อยู่ติดตัวนะเอาเป็นแก้เคล็ดนะคะอย่างพ่อพิฆเนศเห็นไหมท่านก็ถือลูกแก้วเป็นลักษณะใสๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นอย่างสร้อยมุกอย่างเงี้ยก็พอได้อยู่แต่จะต้องใส่กว่านี้นะเพราะว่าอาจารย์เน้นให้มันเป็นวาวใสนะ แล้วก็จะโอเคกว่านี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากบอกก็คือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปทำบุญใช่ไหมอย่างที่บอกมาแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องเกณฑ์ได้ได้ท่องเที่ยวนะคะเกณฑ์เรื่องการท่องเที่ยวบางอย่างนะถ้าไปได้ไปทำบุญไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาได้แต่งดเรื่องการไปเที่ยวน้ำตกงดทางน้ำนะคะนี้คือเน้นเลยนะคะเน้นเกี่ยวกับเรื่องทางน้ำนะคะเที่ยวเรื่องทางน้ำให้งดให้หมดเลยนะคะนี่เป็นห่วง เป็นห่วงชาวพิจิกมากนะคะอ่า จบแล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องในส่วนของความรักในส่วนของไพ่ป๊อกนิดนึง อ่าโอเควางไพ่เสร็จแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเราเปิดดูในตำแหน่งที่เราอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกอ่านั่นไงมีใครอยู่ในความคิดคิดถึงเขาตลอดเวลาเลยนี่ มาแล้วนะคะนี่เนี่ย อันนี้ นี่นะคะเห็นดอกไม้แจ็คนะคะ ดอกจิกนะคะนี้ห้าหัวใจอยู่ในตำแหน่งของสมองอยู่ในตำแหน่งศีรษะนะคะ มันบ่งบอกนะนี่คืออ่านตามไพ่นะบ่งบอกว่าเราอาจจะมีคนถูกใจคิดถึงเขามากดูตัวเราสิใจไปอยู่ที่เขาเลยดอกเดียวกันเลย แต่ไม่รู้อะติดอะไรอยู่ไม่รู้อาจจะอาจจะแบบ พี่ป้านะอาผู้ใหญ่ไปไม่ได้หรือว่ายังเป็นเด็กยังเป็น puppy love ยังแต่งงานกันไม่ได้ติดพ่อติดแม่ไปไม่ได้อะไรประมาณนี้ต้องอยู่บ้านเราใจเราก็ส่งไปหาเขาอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเพราะว่ามันมาดอกเดียวกันเลยนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวดูที่ มือทั้งสองข้างดูซิว่าจับอะไรไว้ นะ อืม อันนี้ อืมชาวพิจิกอ่ะคนที่โสดนะคนที่โสดช่วงนี้ก็เนื้อหอมอยู่นะคนมารุมมาตุ้มมีคนชอบนะเนี่ยคือแบบว่ามารุมมาตุ้ม หลายคนเลยนะคะถ้าเป็นวัยทำงานเนี่ยอาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่ถูกใจแล้วก็ได้นะอาจจะคบหาดูใจกัน นะเอ่อแต่ว่าอาจจะยังไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะอาจจะยังไม่ลงตัวยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนมากอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะดูจากไพ่ถ้าคนโสดแล้วกำลังเลือกคู่อยู่อย่างเงี้ยนะแล้วเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกไปแล้วในตำแหน่งตำแหน่งศีรษะแล้วก็ตัวใช่ไหมพอมาตรงแขนก็จะมีเอ่อมีคนหนึ่งโพดำนะมีคนหนึ่งโพดำบางทีอันเนี้ยต้องระวังนะถ้าคุณจะเป็นคนจะเลือกคู่เนี่ยระวังมีปากมีเสียงนะแบบว่าเราอาจจะมีกิ๊กอย่างเงี้ยคืออาจจะไม่ได้กิ๊กเต็มขั้นนะนะอาจจิ้นจิ้นจิ้นกันอะไรประมาณนี้นะอาจจะแบบว่าเอ่อคนนั้นมาจีบคุยกับคนนี้ทีนึงคุยกับคนนี้ทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ระวังนะอาจจะมีคำพูดเนี่ยมีเลขของเอ่อดาวราหูเกิดขึ้นนะคะเอ่อแล้วก็มีในเลขของดาวเสาร์ ทะเลาะวิวาทปากเสียงอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะทะเลาะกับคนนี้ผิวดำอ่ะไปคุยกับคนผิวสองสีอะไรเงี้ยคือคุยอาจจะคุยหลายคนไงแล้วมันอาจจะมีแบบผิดใจไม่ถูกใจอะไรกันเกิดขึ้นนะอันนี้ให้ระวังนะคะเพราะคุยหลายคนแล้วก็ปวดหัวนะ เรื่องเยอะนะคะแนวในในแต่ในไพ่นี่บอกว่าคือมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องดาวเกตครูบาอาจารย์คุ้มครองให้เลือกคนดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตำแหน่งข้างล่างอ๋อนี่ระวังเลยเห็นไหมระวังเรื่องชู้สาวววิวาทวิวาทะเกิดขึ้น ระวังเลยนะคะเพราะว่ามีเลขแปดขึ้นอยู่สองตำแหน่งเลยนะคะไม่ว่าเราจะเป็นคู่จิ้นหรือว่ากำลังเลือกคู่หรือมีแฟนแล้วจะมาจิ้นกันมากิ๊กกันอะไรประมาณนี้คุณมีเกณฑ์โดนจับได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าราหูขึ้นดาวเสาร์ก็มานะคะนะแล้วก็ ในส่วนของดวงดาวเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยคือดาวแห่งความรักใช่ไหมจรร่วมกับดาวราหูด้วยนะจะบอกให้อยู่ในภพมรณะนะคะนี่มันตรงกับไพ่ป๊อกชุดนี้มากนะแล้วก็ยังมีดาวเสาร์เล็งดาวพฤหัสเล็ง นะในกับดาวศุกร์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันบ่งบอกเลยว่าเอ่ออาจจะเกิดปัญหาขึ้นถ้าคนสำหรับคุณมีครอบครัวแล้วคุณต้องระวังปัญหาในเชิงชู้สาวนะเพราะว่ามันจะนำเรื่องเครียดเกี่ยวกับเรื่องความรักต่างๆนานามาให้จนทำให้คุณปวดเศียรเวียนเกล้าแล้วแก้ปัญหาในเรื่องความรักแก้ไม่ตกเลย นะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์เนี่ยมันมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทกันเนี่ยแล้วมีคนมารุมมาตุ้มเต็มรอบตัวคุณเลยนะคะ นะระวังให้ดีนะเพราะว่าตำแหน่งอันนี้คือว่าอาจจะประพฤติผิดในกามด้วยซ้ำนะแล้วเอ่อมันก็จะนำไปสู่หนทางแห่งความเสื่อมนะถ้าคนมีครอบครัวเนี่ยนี่คือระมัดระวังคุณมีเกณฑ์การโดนจับได้นะเพราะว่าเอ่อดาวที่บอกแล้วมันอยู่ในภพมรณะนะคะแล้วในส่วนของ ขาในส่วนของเท้าเราที่เราเหยียบอยู่นะเนี่ยก็คือคนข้างหลังทั้งนั้นเลยนะคะคนข้างหลังที่จะเดือดร้อนเพราะการกระทำของเรานะคะเพราะฉะนั้นอย่าผิดศีลนะอาจารย์เตือนตลอดเลยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะถ้าเราผิดศีลเรื่องคู่ครองเรื่องอะไรพวกนี้นะคะเราทำหมากินไม่ขึ้นนะถ้าใครเชื่ออาจารย์ก็ประพฤติดีประพฤติชอบแล้วกันนะยึดหลักของพุทธองค์นะคะให้รักษาศีลนะเพราะว่าไพ่มารุมมาตุ้มกับพิจิกมากเนี่ยอันเนี้ยก็มีหลายคนนี่อาจจะเป็นเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องนะคะนะก็อาจจะ เขาอาจจะเป็นห่วงเรารักเราเป็นห่วงเราเนี้ยในในเรื่องพวกเนี้ยที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วบางทีอาจจะมีผู้ใหญ่เตือนนะคะให้คบเน้นคบคนผิวขาวเข้าไว้นะเขาจะแก้ปัญหาให้ได้นะคะแล้วก็รักแม่ให้มากๆเลยเพราะว่าดูจากในนี้แม่จะห่วงเรื่องแบบเรื่องผู้ชายเรื่องผู้หญิงเรื่องเรื่องความรักของลูกมากนะคือเป็นทุกข์เป็นกังวลเนี่ยบางทีแม่บางคนอาจจะสวดมนต์ทุกคืนให้ลูกก็ได้ให้ลูกเจอคู่ดีๆนะคะนะอันนี้คืออาจารย์บอกไว้เลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกให้ระวังตัวในเรื่องของความรักถ้าหน้าไพ่ออกมาแบบนี้นะมันจะไม่วายจะต้องมีเรื่องในเชิงชู้สาวเกิดขึ้น นะแล้วก็จะทำให้คุณปวดใจอย่างที่บอกนั่นแหละแต่ว่ามันโชคดีที่ว่าโอเคมันอาจจะมีดาวพฤหัสอยู่ข้างบนนี้อยู่บนศีรษะของเรา ตำแหน่งเนี้ยดาวพฤหัสคือดาวครูบาอาจารย์ถูกไหมแล้วก็ตัวเนี้ยก็จะช่วยเราได้ นะคะเอ่ออาจจะช่วยยับยั้งในความความคิดความอ่านคือบางทีเราอาจจะเห็นผิดเป็นชอบแต่ว่าเรายังมีดาวพฤหัสตรงเนี้ยที่มันเล็งอะที่บอกนะคะก็อาจจะทำให้เราฉุดคิดขึ้นได้ว่าโอ้ฉันไม่น่าเลยอะไรแบบนี้อาจจะกลับตัวทันนะอันนี้สำหรับคนที่มีมีคู่แล้วหรือคนที่แต่งงานแล้วให้คิดเยอะๆนะคะแต่ว่ามีดาวพฤหัสช่วยก็ยังพอได้อยู่นะคะแต่ส่วนคนโสดบอกไปแล้วนะก็ให้ระแวดระวังตัวนะ นะคะอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีพิจิกไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ให้ระวังตามที่อาจารย์บอกนะเอ่อถ้าอารมณ์มันขุ่นมัวคุกรุ่นก็ภาวนาไปพุทโธพุทโธแผ่เมตตานะแล้วเราจะไม่ฟุ้งซ่านนะคะเรื่องความกำหนัดจะไม่เกิดขึ้นเลยนะให้ทำแบบนี้นะคะยังไงก็ฝากช่องใหม่ของอาจารย์ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ไปเมนใต้คลิปเลยนี่นี่ ไปเมนนะคะห้าคนแรกเดี๋ยวอาจารย์เข้าไปอ่านทุกเมนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องส่งอันนี้ไปให้นะคะเป็นเศียร เศียรปู่นะแล้วก็เอาไปบูชานี่คือปลุกเสกเรียบร้อยนะคะปลุกเสกกับครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้ว นะคะคอมเมนต์มานะคะแล้วก็ไปกดติดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะในช่องใหม่เดี๋ยวแจกให้ไปบูชากันนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ